มาฟังนิทานบ้านนาลันกันครับ ก่อนเริ่มฟังนิทานบ้านนาลันอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์หรือคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้นาลันด้วยครับ
เรื่องร้านอาหารแถวยาว โป เป็นลูกนกฮูกน้อยที่ใฝ่ฝันอยากเป็นพ่อครัว บ้านของโปเป็นร้านอาหาร ร้านอาหารแห่งนี้โผล่ขึ้นมาเหนือยอดเขาจอกจอก เป็นร้านโปรดของบรรดานกทั้งหลาย พ่อครัวแม่ครัวของร้านนี้ก็คือ พ่อกับแม่ของโปนั่นเอง วันนี้ดูท่าทางในครัวจะยุ่งมากเชียวละเพราะมีงานเลี้ยงอำลาเหล่านกอพยพที่เตรียมจะออกเดินทาง ให้ผมช่วยทำอาหารบ้างสิครับ ผมคอยดูพ่อกับแม่มาตลอด จำวิธีได้หมดเลย โปอยากช่วยทำอาหารเหลือเกิน โป ลูกยังยกกระทะใบใหญ่ไม่ไหวหรอกนะ คุณพ่อนกฮูกพูด เอาอย่างนี้ ไว้เดี๋ยวรอลูกบินได้ เข้าไปหาผลไม้ในป่าได้ แล้วก็ไปรับไข่กับชีสจากฟาร์มได้ก่อนนะจ๊ะคุณแม่นกฮูกเสริม ผมโตแล้วนะครับ ผมไปทำธุระข้างนอกให้พ่อกับแม่ได้แล้วล่ะ ว่าแล้ว โปก็กางปีกออกกระพือปีกพับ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  ตอนนั้นเองมีลมพัดมาพอดี ฟิว ลมยกตัวให้โปลอยสูงขึ้น ชโย ผมบินได้แล้ว แต่จู่ๆ ลมก็หยุดพัด โปร่วงหล่นใส่กิ่งไม้ด้านล่าง ตึง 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 ตุบ และตกลงมากองอยู่บนพื้นหญ้าในที่สุด โปแหงนหน้าขึ้นมอง แต่ใบไม้บังไว้จนมิด จึงไม่เห็นร้านอาหารบนยอดไม้เลย โปพยายามวิ่งขึ้นไปบนลำต้นของต้นไม้ แต่ก็ลื่นพรืดลงมาอย่างกับกระดานลื่น ปีนขึ้นไปไม่ได้สักนิด ในตอนนั้นเอง เฮ้ย แย่จังเลย มีเสียงหนึ่งดังขึ้นมา คนที่แย่คือผมต่างหากล่ะ โปตอบกลับไปทางต้นทางเสียงมีกลิ่นเหม็นๆโชยมาจากตรงนั้นด้วย คุณตัวตุ่นนอนถอนหายใจอยู่บนกองหัวมัน มีปัญหาอะไรหรอครับ โปถาม เธออยากฟังเหรอ ว่าแล้วคุณตุ่นจึงเริ่มเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้น ฉันน่ะปลูกหัวมันเก่งมากเลยนะ เก็บหัวมันได้เยอะแยะจนกินไม่ไหว เลยคิดจะให้เพื่อนสัตว์บนภูเขาจอกจอกมาช่วยกันกิน ถึงได้เปิดร้านหัวมันขึ้นมาไงล่ะ แต่ว่าฝีมือทำอาหารของฉันไม่ได้เรื่องเลย จะทำเมนูไหนก็กลายเป็นหัวมันไม่ไหม้ไปซะหมด ได้ยินดังนั้น โปตาเป็นประกาย ให้ผมทำอาหารเถอะนะ คุณตัวตุ่นก็ตาเป็นประกายเช่นกัน เอ้า เธอทำอาหารเป็นเหรอ เยี่ยมไปเลย ช่วยปรุงหัวมันของฉันให้อร่อยทีนะ ในห้องครัวของตัวตุ่นมีทั้งหม้อและกระทะ ซึ่งขนาดพอดีเหมาะเจาะกับโปเป๊ะ โอ้โห จะทำเมนูอะไรก่อนดีนะ โปใส่หัวมันเทศลงในหม้อแล้วต้มจนนิ่ม จากนั้นแกะเปลือกออก ผสมเนย น้ำตาล ไข่แดงและครีมสดลงไป ตักใส่จานที่ทำจากเปลือกมัน แล้วทาไข่แดงเคลือบหน้าขนมไว้ จากนั้นนำไปอบในเตาอบ ขนมมันหวานอบเสร็จแล้วจ้า ทันใดนั้น ได้กลิ่นหอมน่าอร่อยไหม ได้กลิ่นหอมหวานไหม อืม ได้กลิ่นหอมอุ่นๆไหม จอก ท้องฉันร้องแล้วล่ะ บรรดาสัตว์จอมตะกะได้กลิ่นหอมฟุ้งลอยออกมาจากปล่องไฟ จึงตามกลิ่นนั้นมารวมตัวกันอยู่ตรงหน้าร้านคุณตัวตุน ในเวลาเดียวกันนั้นที่บนท้องฟ้า เหล่านกอพยพต่างออกเดินทางไปทางทิศเหนือและทิศใต้ พอพวกคุณนกอพยพไม่อยู่กันแล้ว ร้านเราก็คงเงียบเหงาไปสักพักเลยนะจ๊ะ คุณแม่นกฮูกพูดขึ้น เอ แต่ว่าเจ้าโปหายไปไหนล่ะเนี่ย ปกติต้องมาช่วยเก็บร้านแล้วนี่นา คุณพ่อนกฮูกเอะใจ โปอยู่ไหนลูก อืม บนเตียงนอนไม่มี ในตู้ก็ไม่มี โป โปอยู่ไหน ทันใดนั้นทั้งคู่ก็ได้ยินเสียงจอกแจ๊กจอกแจ๊กดังขึ้นมาจากใต้ต้นไม้ ที่ใต้ต้นไม้บรรดาสัตว์แห่งภูเขาจอกจอกต่างต่อแถวกันรออยู่อย่างคึกคัก งำงำงับงับ อาหารที่ทำจากหัวมันฝีมือโปหายลงไปในท้องของบรรดาสัตว์ในพริบตาเดียว ทั้งมันหวานอบ กระแตงมันฝรั่ง คัพเค้กมันหวาน ทาร์ตมันหวาน และมันทอดเคลือบน้ำเชื่อม ใครๆก็ชอบหัวมันที่ฉันปลูกทั้งนั้นเลย คุณตัวตุ่นดูจะดีใจเหมือนกัน หัวมันกองโตค่อยๆหายไปเรื่อยๆ ในที่สุด ก็เหลือแค่พอทำอาหารชุดสุดท้าย และลูกค้าที่มากินก็คือ พ่อกับแม่ของโปนั่นเอง โอ้โห อร่อยมากเลยจ้า เราเพิ่มมันหวานอบลงในเมนูของร้านเรากันเถอะ ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไป โปก็เป็นพ่อครัวของร้านเราได้แล้วนะลูก เห็นไหมล่ะครับ ผมทำอาหารได้ โปบอก แต่แล้วก็นึกขึ้นได้ว่ายังมีอุปสรรคใหญ่รออยู่ โปยังบินไม่เก่งเลย ดูท่าจะกลับบ้านบนต้นไม้ไม่ได้ไปอีกสักพัก นกฮูกน้อยน้ำตาซึม ตอนนั้นเองเพื่อนสัตว์แห่งภูเขาจอกจอกซึ่งเฝ้าดูเหตุการณ์อยู่ก็ค่อยๆล้อมวงก่อนจะเริ่มปรึกษากันเงียบๆ จากนั้นทั้งหมดเดินมาหาโปและพูดยิ้มๆว่าให้พวกเราช่วยนะ ไม่นานนักคุณหมีและคุณกวางผู้ทรงพลังก็ขนท่อนไม้มามากมาย พวกกระรอกน้อยปีนต้นไม้เก่ง ต่างถือค้อนตอกท่อนไม้ติดรอบๆลำต้น โป๊กเป๊กโป๊กเป๊กโป๊กเป๊ๆแล้วค่อยๆตอกท่อนไม้วนรอบต้นไม้ขึ้นไป ในที่สุดบันไดก็เสร็จเรียบร้อย มันวนสูงขึ้นไปจนถึงร้านอาหารของครอบครัวนกฮูก นี่เป็นการขอบคุณสำหรับอาหารแสนอร่อยจ้า วันรุ่งขึ้นสัตว์ต่างๆพากันมาต่อแถวที่ร้านอาหารของครอบครัวนกฮูก อาหารวันนี้เป็นเมนูมันฝรั่งที่เก็บจากไร่ของคุณตัวตุ่นครับ โปพูดด้วยใบหน้ายิ้มแย้ม เราได้ลูกค้าใหม่เพิ่มขึ้นเพราะโปเลยนะลูกพ่อกับแม่ของโปต่างก็ดูมีความสุขเช่นกัน ในวันนี้บรรดาสัตว์แห่งภูเขาจ๊อกจ๊อกก็มาต่อแถวรอเช่นเคยณร้านอาหารซึ่งมีทั้งอาหารอร่อยและทิวทัศน์สวยงามแห่งนี้
ฟังนิทานแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามในช่องนารักด้วยครับ